ป้าครับเงินป้าป่ะครับ
อุ้ยอ๋อ ใช่ใช่ใช่อุ้ยขอบใจมากนะจ๊ะพ่อหนุ่ม
ครับไม่เป็นไรครับ
เออพ่อหนุ่มช่วยช่วยป้าหน่อยนะจ๊ะเออช่วยช่วยป้าโอนเงินหน่อยได้ไหมเพราะว่าป้าใช้เครื่องเนี้ยมันไม่ใช้ไม่ค่อยเป็นนะจ๊ะ
โอนเงินยัง
ใช่
ป้าป้าโอนไม่เป็นเหรอครับ
โอนไม่เป็นอ่ะพอดีแบบป้ามีเรื่องเร่งด่วนอ่ะเพราะว่าเขาเขาเขาให้ป้าโอนเงินอ่ะไปไปที่ธนาคารที่เชียงใหม่อ่ะจ๊ะ
อ่า ได้ครับมา หมายถึงว่า ป้ามีเลขบัญชีมีอะไรไหม
อ๋ออ๋อมีค่ะมีมีมีป้ามีเสร็จแล้วป้าเพิ่งโทรคุยกับเขาตะกี้นี่เองอ่ะเขาให้โอนเงินเขาบอกว่าป้ามีพัวพันกับยาเสพติดน่ะแล้วก็ให้ป้า แบบต้องตรวจสอบเงินที่ป้ามีอ่ะ
หรอฮะแล้ว ใครใครเป็นคนโทรมาครับ
เออเจ้าหน้าที่ที่ธนาคารนะจ๊ะ
หรอแล้วแล้วเกี่ยวอะไรกับยาเสพติดอะครับ อันนี้ป้าโดนโดนคอลเซ็นเตอร์หลอกหรือเปล่า
เนี่ยไม่รู้ว่าเขาบอกว่าป้ามีชื่อพัวพันกับยาเสพติดน่ะแล้วก็แบบแบบป้ามีเงินในบัญชีสองแสนแล้วให้ป้าโอนโอนไปให้เขาตรวจสอบอ่ะพ่อหนุ่ม ช่วยป้าหน่อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะผมผมว่าป้าน่าจะโดนคอลเซ็นเตอร์หลอกอะ เมื่อกี้เห็นบอกว่า ให้ไปที่ไหนนะสอนออะไรนะ
ให้ที่เชียงใหม่อ่ะเดี๋ยว เมื่อกี้เพิ่งโทรคุยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าลองโทรไปแล้ว ป้าหนุ่มพ่อหนุ่มลอง ช่วยช่วยป้าคุยหน่อยได้ไหมอ่ะเพราะว่า
ได้ได้ฮะ อันนี้ผมว่าป้าน่าจะโดนคอลเซ็นเตอร์หลอกนะเดี๋ยวผมลองลองลองคุยดูว่าแบบ ใช่หรือเปล่าเพราะว่าผมก็เคยโดนมาเหมือนกัน ไม่ไม่ไม่ต้องตกใจครับป้าไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บเก็บเก็บเงินไว้เก็บเงินไว้ก่อน
สวัสดีครับคุณอภรหรือเปล่าครับ
เนี่ยเนี่ย
อ่าคุณอภรครับมีคนตังค์เข้ามายัง
ครับสวัสดีครับ
อ่าโอนตังเข้ามายังครับสองแสนครับ
อันอันนี้ติดต่อมาจากไหนอะครับ
อ๋อผมมาจากสภเชียงใหม่ครับมาตรวจสอบนะครับว่า เงินคุณอภรเนี่ยเข้าข่ายอยู่ใน การฟอกเงินยาเสพติดนะครับ จะเป็นผู้ขาย
แล้วตรวจสอบเราต้องให้โอนเงินเข้าไปคือคืออะไรครับทำไมไม่ตรวจสอบจาก statement นะครับ
อ๋อ statement นี่มันตรวจสอบไม่ได้ครับต้องตรวจสอบเข้าไปว่าเงินที่คุณอภรมีอยู่เนี่ยมันมีลายน้ำลายเส้นหรือว่าเบอร์แบงค์ไหมครับเพราะว่าพวกเราเนี่ยต้องตรวจสอบตรงนั้นนะครับ
ลายลายน้ำเบอร์แบงค์
อ่าลายน้ำเบอร์แบงค์อย่างเงี้ยครับเพราะเพื่อล่อซื้อไงฮะ
ไม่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 ผมว่ามันมันไม่น่าตรวจสอบได้นะอันนี้ เออ
แล้วคุณเป็นใครเนี่ยทำไมรู้มากกว่า
อะไรนะครับว่าไงนะฮะ
ไม่คุณเป็นใครคุณมารู้มากกว่าเจ้าหน้าที่ได้ยังไง
ไม่ใช่ผมผมผมไม่ได้รู้มากแต่แต่ผมเคยเคยเคยเจอแบบคนโทรมาประมาณเนี้ยแล้วแบบว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นเป็นพวกแบบ พวกพวกพวกส้นตีนนะครับแบบที่แบบว่าหลอกตังค์คนที่แบบไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
นี่คุณพูดกับพูดจาเจ้าที่ดีๆนะคุณอาจจะโดนอีกข้อหานะครับแล้วก็ข้อหาเจ้าพนักงานนะครับ เอ่อถ้าเกิดคุณอภรเนี่ยเขาไม่โอนมาให้ตอนนี้เขาจะติดคุกนะฮะ
ไม่ไม่ไม่ผมผม ไม่ไม่ ติดติดคุกอ่า ละฮะคุก
อ่ะ
คุกติดคุกอะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
หรอ
ครับ
อันอันอันนี้ชื่ออะไรครับอันนี้สอบถามหน่อยที่คุยอยู่ชื่ออะไรครับ
คุณไม่ต้องรู้จักชื่อผมหรอกแล้วคุณเป็นใครคุณมาวุ่นวายมาปั่นป่วนนี่ทำไม
ยศยศ ไม่ใช่เรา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 อันนี้คือเมื่อกี้แค่ถามชื่อยังยังยังตอบไม่ได้เลยว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าหรือตำรวจปลอม
ไม่ไม่แล้วแล้วคุณเป็นใครพ่อแม่ผมเป็นไงคุณมาพูดอย่างเงี้ยฮะ ฮะคุณเป็นใครนี่คุณส้นตีนหรือยังไง
เนี่ยนะป้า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 ดูก่อนผมไม่ผมบอกว่าเจ้าเจ้าหน้าที่ธนาคารหรือว่าตำตำรวจอะไรไม่ไม่ไม่มาพูดกับประชาชนอย่างนี้แล้วครับเริ่มเริ่มเริ่มร้อน
ฮะ ทำไมอ่ะ
เริ่มเริ่ม
ประชาชนเป็นคนต้องเว้นคุณเป็นคนตีนเข้าใจเปล่า
เออผมอันนี้ไม่เป็นไรป้าไม่ไม่ต้องตกใจนี่พวกพวก
ไม่คุณโอนตังมาก็จบแล้ว
หรอเอาเอาตังค์ไปทำอะไรอะครับ
โอนตังมาตรวจสอบไงก็พูดกับมึงตั้งหลายรอบแล้วมึงไม่ฟังกูวะ
หรอหรอ ทำไมอยากอยากได้ตังค์ขนาดนั้นเลยหรอหรือว่าไงอะครับ
กูไม่ได้อยากได้ตังค์กูเอาตังค์มาตรวจสอบกูปกป้องเขายังไง
หรอที่ขี้สงสัย
มึงนี่แม่งคนตีนจริงเลยนะ
ตรวจสอบแบบที่สงเป็นเด็กขี้สงสัยอะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดเขาติดคุกมึงต้องรับผิดชอบกันนะกูไม่อยากคุยกับมึงแล้ว
โอเค ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเอาเบอร์เนี่ยไปให้ตำรวจตามมึงว่าว่ามึงอยู่ที่ไหน
เข้าใจป่ะ ไปเอาไปเลยไปเอาให้พ่อให้แม่มึงไปเลย
โอเค
คนตีนแค่นี้
ได้ โอเคมึงมึงอย่ามึง
ตีนนะมึงอ่ะ
มึงอย่าเพิ่งลบเบอร์มึงทิ้งนะเดี๋ยวกูจะตามมึงให้เจอ
ตามมึงมาเลยมึงไม่เจอกูหรอกสุดท้าย
เนี่ยป้า โอเคไม่ ที่ที่ที่โทรมาไม่ใช่ตำรวจนะป้าอันนี้รู้แล้วใช่ไหม
รู้รู้แล้วนะจ๊ะรู้แล้วอืม ขอบใจพ่อหนุ่มมากนะไม่งั้นนะป้าก็สูญเงินแน่ๆเลยอ่ะ
เออผมผมเคยเจอมาแล้วแบบเนี้ยคือ ตอนตอนแรกก็แบบว่าเคิร์มคุยกับมันแบบนานนานอยู่เงี้ยแต่สุดท้ายรู้สึกว่าแบบ มัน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 ไม่น่าจะใช่แบบเจ้าหน้าที่หรือว่าแบบ คนที่ดีอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมันพูดแต่เรื่องโอนตังโอนตังใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วแบบแล้วก็บอกว่าป้ายังไงแบบเกี่ยวพัวพันอ่ะยาเสพติดอันนี้เนี่ยแบบป้ากลัวมากเลยอ่ะกลัวแบบกลัวโดนจับ
เออเออ เอออันอัน อันนี้ยังไม่ยังไม่ได้โอนให้เขาใช่ไหม
ยังยังยังจ้ะพอดี
เออ
ป้ายังใช้ใช้ไม่เป็นนะจ๊ะ
ถ้าถ้าสมมติเขาโทรมาขู่นู่นนี่นั่นป้าไม่ไม่ต้องสนใจนะอันนี้คือรู้รู้แล้วจริงๆใช่ไหมว่าโดนหลอก
รู้รู้แล้วจ้ะรู้แล้วจ้ะ
รู้รู้แล้วใช่ไหมโอเคครับก็
จ้ะ
โชคโชคดีก็อย่าอย่าอย่าไปเชื่ออะไรพวกนี้นะ โอเคได้
ขอบใจมากนะจ๊ะพ่อหนุ่ม
ครับ